หมู่แห่กำเดียวเมื่อพระสงฆ์จำเริญตอนที่เขาหล่อพระพุทธ อ่าตอนนี้ศรัทธาในมณฑลพิธีประนมมือ ไว้ไวเนอร์ หลวงพ่อบริกรรมคาถาเจิมชัด อันว่าชัดเป็นร่ม หรือจ้อง กลางกั้งบาลัย จากนั้นคุณพ่อประเวศใจบรรหารจะคล้องมาลัย คุณแม่ก็จะคล้องมาลัยไปตามลำดับและเราจึงจะได้ยกเอาเป็นมงคล ตอนนี้เกล้าถวายมาลัยแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ อ่าเป็นมาลัยดาวเรืองให้รุ่งเรือง อ่าของป้อบรรหาร อ่าของป้อประเวศใจบรรหาร ป้อขยันปรมี คุณแม่จันศรีปรมี ของท่านเจ้าภาพคุณชนทวี ของคุณรัชนนท์มีหรือยัง ท่านนายอำเภอท่านนายก ท่านกำนัน อ่าคนละพวง ชัดนี่มันหมายถึงจ้อง จ้อง เอาไว้กลางกั้นแดดกลางกั้นฝน แต่ว่าเมื่อชัดเอาจ้องมาซ้อนกันหลายๆจัน ก็จะเป็นชัดอันใหญ่ ถามว่าชัด คนบดายกลางได้ก็บดได้นะครับเนอ เปิดเอาไว้กลางพระเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์วันฉัตรมงคล ป้อประเวศใจบรรหารเปิ้นตาลเอาไว้ อาจจะได้เป็นฉัตรมงคล เปิ้นเอากลางหัวพระเจ้าแผ่นดินดังนั้นเป็นมงคลดังนั้นเปิ้นเอากลางเหนือเกล้าเหนือเสียน พระพุทธปิมปาสารูป ก็คือว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตนเป็นที่ไหว ดังนั้น พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหน่อเนื้อสากยวงศ์โคตมโคตแห่งสากยราชนะครับหนึ่งอ้าวพร้อมนอ อ่าพ่อพ่อไปกำตัวหลวงพ่อพ่อไปกำตัวหลวงพ่อ อ่าเจ้าภาพ อ้าวคือปล่อยมาเนอะปล่อยมาทวีกลับไปก่อนเออปล่อยมาก่อนเดี๋ยวมันจะตึงยกฉัตรวัดศรีมงคลต้นพึ่งณ บัดนี้ ขึ้นผู้บอกไฟเนอะศรัทธาสาธุ สา ธุ สา ธุ
ยมังคะเลอภาลาจิตบัลลังเก เส เส ปะทวิโปกะเล อภิเสเกสะ ตังอาคาปัตโต ปะโม ทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปา ตังสุโห สุขโน สุโมโห โตจะสุเยตังภามปจาลิสุปตากินังกายกรรมัง จากัมมังปนากินังปนากินัง เนติเตปนากินาปนากินาเนกันวานลมัน เอปนากิเนสุนัข
ศรัทธาก็ไหวเอาเริ่มต้องกำฝ่ายก็ได้นั่งเนี่ยพระเจ้าจะบังเกิดขึ้นเป็นมงคลถึงโลกเนี่ย พระพุทธเจ้าจะอุบัติบังเกิดในบ้านในเมืองให้รุ่งเรืองวัฒนา อาถ้ามีเงินมีคำมีสร้อยมีแหวนมีต่างหูอันเป็นเนื้อทองเป็นเนื้อเงินก็มักจะประจุใส่ลงในตรงนี้ดังนั้นแล้วจะประจุมวลสาร ขอเทวดาชื่อวิสุกรรมเทวบุตร เทวดาตนนี้เป็นเทวดาแห่งเชิงช่าง เราตั้งหลายบ่เคยหันพระพุทธเจ้าครั้งเมื่อมีพระชนชีพ เทวดาตั้งหลายแม้นบ่เคยหันก็ขอให้ได้เสด็จลงมาโดยเฉพาะวิสุกรรมเทวบุตร เพื่อมาช่วยปั้นช่วยแปงช่วยแต่งพระพักตร์เพื่อเหมือนอย่างองค์บรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งเมื่อพุทธกาล ดังนั้นพุทธลักษณะมีอย่างใด ขอให้พระเจ้าองค์นี้มีพุทธลักษณะเหมือนพระเจ้าอันยังมีพระชนชีพ มีสีหลักษณะอันองอาจดังราชสีห์เพื่อมีมหาปุริลักษณะแห่งมหาบุรุษสามสิบสองประการ ดังนั้นหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเป็นเจ้าคณะจังหวัดผู้เมตตาเป็นพระราชาคณะจันเทพนำหล่อ แล้วพระอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาจะได้เกิดขึ้น ตะกี้ปอบประเวศใจบรรหารตาลชัดกลางกั้นมีท่านอำเภอเป็นต้น บัดนี้ป้อขยันแม่จันศรีปรมีและครอบครัวจะได้สร้างยังพุทธรูปเจ้าเป็นตาล คุณรัชนนท์จะสร้างอักพักพระอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาเป็นตาล และจะได้อุบัติบังเกิดขึ้นพุทโธ อุปโนโลเก พระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งจะอุบัติบังเกิดขึ้นในโลกเป็นมงคลแก่โลกมงคลแก่ลำพูนป่าซางศรีมงคลต้นพึ่งเป็นมงคลเสี่ยงเสียจุแห่งจุติเป็นใจยะมังกละอันจะได้เทหล่อขึ้นณการละบัดนี้ นิมนต์พระสงฆ์นะครับเนอ ปาดกองกองบงขึ้นนำเลิกผู้บอกไฟขึ้นเนอสาธุ สา ธุ สา
วิจโยโห วิจยันโยจยมัง อปลาจิตบาลังเกเส เส ปนาวิปุกะเล อภิเส เก สัพพพุทธานัง อา ปะ โต ปะโม ทันติสุนาคา ตังสุมังคลังสุปปะตัง ติตังสุขันโน สุโมโห โต จะสุเยตังปัมมจาริสุปดา กายกรรมังวาจากรรมังปดา กินังปดา ชยันโยชยมังคะเลอปลาจิตปัลลังเก เส เสปนาเวปุปัตโต ปะโม
นิมนต์พระภาวนาจารย์นะครับเด้อ
สุนังขันตังสุมังค
ขอป้อใจสี่คน ยกบาตรน้ำมนต์ตัวครูบาอาจารย์นะครับ
ลังสุป ปะ
ขอผู้ชาย
ลังอลังอันตานันจะเต เชนะลักขันปันนามิสัพพโส